ปะ เดี๋ยวขึ้นไปหาผักอีกเนาะค่ะ หาเบิ่ง
นี่เกาะนี่หลาย แอบแอบเขียดจะนา ฝนตกมาม่วนเอาหลาย
ผักคันตงเนาะค่ะ ผักคันตงนี่ก็ใส่อ่อมใส่แกงแซ่บคือกันเนาะค่ะ แต่วันนี้ข่อยจะเอาไปกินกับน้ำพริก
หอมดอกผักกะแยง ยามมื้อแลงค่ำลงมา
เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็
เยอะ มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ
นี่ละ
มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ
ค่ะ ผักกะแยงนี่หอมหอม ปะ เดี๋ยวขึ้นไปหาผักอีกเนาะค่ะ หาเบิ่ง
เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วกะเอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ
จ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้า
ค่ะ นี่ป่าเขาเฮา มีอยู่พี่น้องนี่ เนี่ย ต้นน้อยๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปกติแล้วอยู่ไฮ่นี่ก็มีผักกะแยงพี่น้อง ก็เลยสิมาหาเก็บเบิ่ง เพื่อได้ไปใส่อ่อมเนาะ
ค่ะ ผักกะแยงนี่หอมหอม ปะ เดี๋ยวขึ้นไปหาผักอีกเนาะค่ะ หาเบิ่ง
ต้นใหญ่ก็มี ก็มีผัก ผักอีหยังนี่เขาเอิ้น นี่ค่ะ เฮาเก็บเอาผักกะแยง มานี่เกาะนี่หลาย แอบแอบเขียดจะนา ฝนตกมาม่วนเอาหลาย เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วกะเอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ
เยอะมาก แต่ว่าฟางเริ่มจะเน่าหมดแล้ว ก็เลยเกิดน้อยนะคะ ได้ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง พอได้ไปตำป่นกินกับ
มาเบิ่งเขาพี่น้อง ปานนี้ก็เลยสิลงหาเบิ่งผักขะแยง หรือผักกะแยงเนาะค่ะ จะมีบ่เนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักกาดหญ้าพี่น้อง
ต้นใหญ่ต้นน้อยแล้วแต่ว่า ผักขะแยงนี่จะมีความหอมเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดกินกับน้ำพริก มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักขะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ นี่หอมหอมพี่น้องจ๋า ต้นน้อยก็มี นี่หอมหอมพี่น้องจ๋า ต้นน้อยก็มี
นี่ละค่ะ
นี่ป่าเขาเฮา มีอยู่พี่น้องนี่ เนี่ยต้นน้อยๆ นี่ค่ะ
เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็ผักกาดหญ้านี่จะกินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆ เนาะค่ะ กินกับป่นก็แซ่บเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อ้าว อันนี้ก็ได้ผักเยอะแล้วกะบ๊ายบายค่ะ ผักกะแยงนี่หอมหอม ปะ เดี๋ยวขึ้นไปหาผักอีกเนาะค่ะ หาเบิ่งค่ะ ผักกะแยงนี่หอมหอม ปะ เดี๋ยวขึ้นไปหาผักอีกเนาะค่ะ หาเบิ่ง เยอะมาก แต่ว่าฟางเริ่มจะเน่าหมดแล้วก็เลยเกิดน้อยนะคะ ได้ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง พอได้ไปตำป่นกินกับจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้า นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักกาดหญ้าพี่น้อง
มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ
ผักขั้นตงเนาะค่ะ ผักขั้นตงนี่ก็ใส่อ่อมใส่แกงแซ่บคือกันเนาะค่ะ แต่วันนี้ข่อยจะเอาไปกินกับน้ำพริก
เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วกะเอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วกะเอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ
นี่หอมหอมพี่น้องจ๋า ต้นน้อยก็มีค่ะ นี่ป่าเขาเฮา มีอยู่พี่น้องนี่ เนี่ยต้นน้อยๆ นี่ค่ะ
ว่าจะเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ
หอมหอม เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็
เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วกะเอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ นี่จ้า หอมหอมพี่น้อง เอาได้ผักกะแยงแล้วเดี๋ยวเฮาจะเอาไปเตรียมจะไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ
นี่ค่ะ ปกติแล้วอยู่ไฮ่นี่ก็มีผักกะแยงพี่น้อง ก็เลยสิมาหาเก็บเบิ่งเพื่อได้ไปใส่อ่อมเนาะ
มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ หอมดอกผักกะแยง ยามมื้อแลงค่ำลงมา มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ
นี่ค่ะ ปกติแล้วอยู่ไฮ่นี่ก็มีผักกะแยงพี่น้อง ก็เลยสิมาหาเก็บเบิ่งเพื่อได้ไปใส่อ่อมเนาะ นี่ค่ะ ปกติแล้วอยู่ไฮ่นี่ก็มีผักกะแยงพี่น้อง ก็เลยสิมาหาเก็บเบิ่งเพื่อได้ไปใส่อ่อมเนาะ มาเบิ่งข้าวพี่น้อง บาดนี้ก็เลยสิลงหาเบิ่งผักขะแยง หรือผักกะแยงเนาะค่ะ จะมีบ่เนาะ
เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ เมื่อก่อนก็ยี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักกาดหญ้าพี่น้อง ผักกาดหญ้านี่จะกินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆ เนาะค่ะ กินกับป่นก็แซ่บเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อ้าว อันนี้ก็ได้ผักเยอะแล้ว กะบ๊ายบาย
ว่าจะเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ
หอมหอม มาเบิ่งข้าวพี่น้อง บาดนี้ก็เลยสิลงหาเบิ่งผักขะแยง หรือผักกะแยงเนาะค่ะ จะมีบ่เนาะ
มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักกะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปอ่อมค่ะ
เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็
ค่ะ นี่ป่าข้าวเฮา มีอยู่พี่น้องนี่ เนี่ย ต้นน้อยๆ นี่ค่ะ
มาเบิ่งข้าวพี่น้อง บาดนี้ก็เลยสิลงหาเบิ่งผักขะแยง หรือผักกะแยงเนาะค่ะ จะมีบ่เนาะ เนาะค่ะ กะแซ่บคือกันเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปใส่อ่อม ใส่หมกนั่นแหละค่ะ ใส่อูปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ
ผักขั้นตงเนาะค่ะ ผักขั้นตงนี่ก็ใส่อ่อมใส่แกงแซ่บคือกันเนาะค่ะ แต่วันนี้ข่อยจะเอาไปกินกับน้ำพริก นี่ละ
มีเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า เก็บผักขะแยง เดี๋ยวจะหาหอยไปออมค่ะ
ผักกาดหญ้านี่จะกินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆเนาะค่ะ กินกับป่นก็แซ่บเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อ้าว อันนี้ก็ได้ผักเยอะแล้วกะบ๊ายบาย เราก็ได้เห็ดฟางอีกเด้อค่ะ เห็ดฟางก็ได้จากกองฟางของเรานี่แหละค่ะ ก่อน อุ๊ย เมื่อก่อนก็
ต้นใหญ่ก็มี ก็มีผัก ผักอีหยังนี่เขาเอิ้น นี่ค่ะ เฮาเก็บเอาผักขะแยง
ว่าจะเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ หอมหอม
ต้นใหญ่ก็มี ก็มีผัก ผักอีหยังนี่เขาเอิ้น